สวัสดีครับผมกบครับวันนี้กบนะครับพาทุกคนมาส่งมอบรถยนต์เช่นเคยครับคันนี้นะครับผลิตเป็นตู้ foodtruck อยู่บนรถยนต์ซูซูกินะครับเตรียมจะส่งมอบเช่นเคยคันนี้นะครับอยู่โซนภาคใต้นะครับแต่ก่อนส่งมอบกบจะพาทุกคนมาเปิดดูกันก่อนคันนี้เห็นแบบนี้นะครับเปิดเป็นทั้งร้านส้มตำทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวภายในเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ จากภายนอกนะครับคันนี้นะครับเป็นตู้แบบเปิดปีก 3 ด้านนะครับหัวหมวกเก็บของได้เช่นเคยนะครับแล้วก็ตัวคันนี้นะครับทำสีใหม่หมดเลยรถปกติเนี่ยของซูซูกิเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแต่คันนี้ได้เปลี่ยนสีทั้งหมดเป็นสีฟ้า sky blue นะครับคันนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยเงาแล้วก็สะดุดตาไม่เหมือนใครเลยหน้าร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือครับเปิดดูกันครับตัวรถยนต์เนี่ยอย่างที่กบแจ้งทุกๆ ครั้งนะครับ ใครที่กำลังดูตู้หรือกำลังศึกษาอยู่หรือต้องการเลือกแบบอยู่เนี่ยตู้ของกบเนี่ยจะแตกต่างที่อื่นเยอะมากๆเลยเพราะว่าเป็นผนัง Isowall ไม่มีโครงเหล็กแล้วนะครับไม่ต้องมานั่งกรุภายในภายนอกแล้วก็กันความร้อนด้วยนี่เลยหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้นะครับมีเคาน์เตอร์1ชุดไซส์ยาว2เมตร30ด้วยมีบาร์กันตกมีบาร์วางของทุกอย่างพร้อมเลยเปิดกระบะนิดนึงครับนี่เลยเปิดเลยครับ กระบะปูพื้นเต็มทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวน้ำเข้าด้วยเพราะว่าขอบกระบะของการปูพื้นเนี่ยยิงซิลิโคนทั้งหมดนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ยาว2เมตร30มีบาร์กันตกบาร์วางของล็อกให้อย่างดีครับตรวจสอบนิดนึงว่าล็อกแล้วแน่นอนนี่เลยจะได้วางของได้แข็งแรงแข็งแรงครับนี่เลยหน้าร้านก็จะ กว้างใหญ่เหมาะกับการขายอย่างที่กบแจ้งคือขาย 2-3 อย่างเลยคันนี้ครับมีไฟ LED แบบฝังฝ้าเรียบเลยนะครับแล้วก็เดินสายไฟลอยไว้ให้กรณีมีปัญหาเคลมต่างๆก็ดึงออกมาซ่อมดูแลง่ายครับ หน้าร้านเนี่ยลูกค้าขอไปมีบันไดขึ้นสำหรับเก็บของบนหลังคาด้านบนด้วยนะครับการเก็บของบนหลังคาด้านบนเนี่ยของกบเนี่ยตู้เป็นผนัง Isowall ขึ้นรูปทั้งชิ้นข้อดีคือกันความร้อนอย่างที่กบบอกแล้วก็เบาด้วยและที่สำคัญคือมันสามารถเก็บของและรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลกรัมโดยที่ไม่ต้องไปเสริมคานเหล็กหรือเสริมอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมแค่ระบุว่าอยากมี rack แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยขึ้นไปเก็บของได้ก็ตรงนี้นะครับก็สามารถสั่งกบทำได้เลยนะครับเปิดดูด้านหลังและด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งครับ ก่อนเปิดดูด้านหลังครับบอกก่อนว่าคันนี้ติดสติกเกอร์ด้วยนะครับก็สามารถ บอกได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนกบก็ออกแบบดูแลให้ครบเลยเปิดดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นตู้เปิดปีก3ด้านเหมือนกันข้อดีของแบบนี้ครับด้านหลังเนี่ยมันก็ยังเป็นปีกบังแดดบังฝนบังลมได้เยอะเลยหรือบางรุ่นลูกค้าอยากใส่เคาน์เตอร์ท้ายรถก็สามารถใส่ได้ครับนี่เลยเปิดออกมาครับกระบะเปิดออกมาครับก็ยังไม่เสียพื้นที่ครับนี่เลย ยังมีกระบะมีปูพื้นมีอะไรพร้อมหมดเลยเดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านในนะครับเปิดด้านข้างกันอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งก็เปิดครับดึงสลักออกครับ ไม่หนักด้วยนะครับแต่ขอเกี่ยวครับนิดนึงครับฝั่งนี้นิดนึงครับแล้วก็ ออกแรงเล็กน้อยครับ แล้วก็ปล่อยได้เลยครับกบก็จะมีโช้คดันให้อย่างดีครับ เปิดกระบะมานี่เลยภายในร้านก็ยังโปร่งโล่งสบายไปดูข้างบนกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตอนนี้กบอยู่บนร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตว่าบนร้านเนี่ยจะโปร่งโล่งสบายมากๆหลังคาเป็นผนังกันความร้อนทั้งชิ้นนะครับไม่ต้องกรุแล้วก็จะเรียบสวยสะอาดแบบนี้เลยฝังไฟ LED เหมือนกันคันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเป็นกล่องหลังคาซ้ายขวาก็สามารถเก็บของได้ครับนี่เลยเก็บของได้ครับสองฝั่งนะครับก็สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆตามต้องการได้เลยนะครับเคาน์เตอร์หน้าร้านอยู่ฝั่งนี้นะครับปกติเนี่ยลูกค้าสามารถ request ได้นะครับว่าอยู่ฝั่งไหนก็ได้ตามต้องการแต่คันนี้ลูกค้าไม่ได้ระบุตามมาตรฐานนะครับกบก็จะเอาไว้ฝั่งซ้ายเสมอนะครับลูกค้าเนี่ยขายทั้งก๋วยเตี๋ยวขายทั้งส้มตำนะครับเดี๋ยวอาจจะมีอุปกรณ์อื่นๆของเขาของลูกค้าเนี่ยขึ้นมาเสริมเองนะครับแต่หลักๆก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องเจาะหม้อไว้มุมท้ายรถนะครับการแก๊สรั่วระบายความร้อนต่างๆก็เหมาะกับการอยู่ท้ายรถด้วยนะครับแล้วก็กบก็จะมีตัวผนังกั้นเอาไว้อย่างดีนะครับลูกค้าก็สามารถเอาหัวเตาอะไรต่างๆขึ้นไปวางเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับไซส์หม้อไม่จำกัดนะครับไซส์ขนาดไหนบอกได้ส่วนเคาน์เตอร์เนี่ยกบก็ขยายตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับอันนี้ผลิตเองเลยไม่เป็นไรนะครับบาร์กันตกทุกอย่างมีพร้อมสายไฟ ปลั๊กไฟเต้าเสียบมีพร้อมหมดทุกอย่างนะครับคันนี้มีปั๊มน้ำด้วยในเคาน์เตอร์เนี่ยกบก็จะแยกคัตเอาท์ไว้ให้2ส่วนนะครับก็คือจะมีคัตเอาท์น้ำกับระบบไฟในรถนะครับจะได้ไม่กระชากแล้วก็มาสามารถเปิดปิดแยกการทำงานพร้อมกันได้เคาน์เตอร์ เก็บของข้างในเคาน์เตอร์ได้ที่เก็บของพร้อมหมดซิงค์น้ำมีหมดเลย ซิงค์น้ำนะครับอย่างที่กบแจ้งเมื่อมีเนี่ยกบก็จะมีชุดถังเก็บน้ำดีน้ำเสียมีมาพร้อมเลยเอาน้ำดีใส่มุมนี้น้ำเสียใส่ฝั่งนี้ปั๊มน้ำมีครับแล้วก็จะเดนน้ำทิ้งก็ไม่ต้องกลัวเลยครับกบก็จะทำจุกข้างนอกไว้ให้ถึงเวลาก็ต่อสายนิดนึงแล้วก็เดนทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องความสกปรกนะครับก็สามารถดูแลรักษาได้ง่ายด้วย หัวหมวกเก็บของครับ เก็บได้เยอะ เยอะน้อยแล้วแต่จะใส่เข้าไปเรื่อยๆครับที่สำคัญครับลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งได้เลยว่าอยากให้กบออกแบบผลิตเป็นร้านค้าอะไรก็สามารถสั่งทำได้ครับราคาเนี่ยเริ่มต้นแต่หลักหมื่นขึ้นไปแล้วได้เป็นผนังไอโซวอลอย่างดีครับไม่ต้องมีโครงเหล็กมานั่งกรุร้อนอีกต่อไปด้วยครับคุณสมบัติตัวตู้เนี่ยก็จะเหมาะกับการ ค้าขายหรือร้านตัดผมก็เหมาะนะครับจะกันความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็เหมาะกับ การขนสินค้าหรือจะเป็นตู้ทึบอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องการเก็บความเย็นกันความร้อนอันนี้จะเหมาะมากๆครับกับตู้ชนิดนี้ครับและลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากได้รถประกอบกิจการสวยๆแบบนี้นะครับหรือว่ามีรถยนต์อยู่แล้วจะ renovate ให้กบนะครับทำตู้ขึ้นมาอยู่บนรถเนี่ยก็สามารถทักหากบได้เลยนะครับรถบ้านรถนอนรถทำมาหากินได้ทุกรูปแบบเลยสีสันสติกเกอร์กบยินดีให้คำปรึกษาและออกแบบให้ครบทุกขั้นตอนเลยนะครับผมคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับทักหากบได้เลยสำหรับคลิปนี้กบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามผ่านช่อง YouTube นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะฝาก Facebook ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ